สมบัติ สมบัติ สมบัติ
อืม
เว้ย ตื่นนะแม่
อิหยังไงเนี่ย
ไปเก็บเห็ดละโงกให้แน่สิเอามาแกงมื้อแลง
เสี่ยวจักดอก
ดอกเดียวแล้วมั้งเอามาหลายๆดอกหน่อยแม่
ส่งฝ้าวแท้นี่ฮะ สิฝ้าวไปใส่
ฝ้าวไปไสฝ้าวไปเก็บเห็ดนะแม่มึงสินอนเฮ็ดหยังนักหนานี่
แต่ขันว่านะ อยู่นี่มีอีกดอกหนึ่งนะ
ดอก
แม่น
ใส่ล่ะ
ดอกใหญ่พร้อมเสื้อใครบ่คันเจ้าได้กินดอกนี้ จุกไปหอดมื้อเช้าเลย
เห็ดอีหยังมันคือใหญ่ป่านนั่น ใส่
เอามือมานี่มาค้ำเบิ่ง
บักห่านี่เอาไปเก็บให้เนี่ยสิเอามาแกง
จากดอกนี้ก่อน เนาะ อยากเนี่ยอยาก
เนี่ยบาท
บอกเนี่ยตรงนี้เลยนี่
บาทดีตรงนี้ได้ติ อีนี่บ่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อิหยัง
กูว่าแล้วมึงบ่อาบน้ำติบัก เฮ้ย มึงก็บ่อาบน้ำเศร้านี่ฮะ ยิงแขวให้เบิ่งนะ ยิงแขวยิงแขว แขวหรือขี้
อ้าว
ปากมึงคือเหม็นคัก แม่มึงก็สิสอนอาบน้ำมิแต่น้อยนะฮะ ว่าต้องกินแล้วเฮ็ดเน่าๆนี่บ่เอวดอกเฮ้ย เสีย
กำลังไง
ไปเก็บแผลนั้นน้ำนะ เฮ้ย
จักอิหยังบุจมได้จมดีกำลังสิได้ กำลังสิแซ่บ
อุ้ย
เอ้า
ไหนอย่างนี้อุ้ย
อยากแหม่
โอ้ยไอ้คนบ่เมียเข้าใจดูดอกมึงเบิ่งได้หนักมันแสกๆน่ะ
เอ้ามันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ย
จัก สองสาม เนาะ เนาะ
สองสามดอกได้ติ
อุ้ย มันบ่ไหวเด้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ อ๋อสิโท มันก็ดำนี่มันก็ดำจังสีเล็บนี่ฮะ
มือ โอ๊ะ
ฮะบอกจักเถื่อแล้วบอกมากนี่ของสกปรกนี่บ่เอาเด้ บักขี้กากบักโอ้ยบักหัวขี้ เฮ้ย
จมเป็นแท้
ก็มาตัดก่อนมันก็สกปรกแท้
มองผ่านไปบ่ได้บ่สร้างมันก่อน
มันสิพาจังไดล่ะมันสกปรกมันแนวนี่น่ะ
เสร็จแล้ว
บ่เอากับมึงดอก ไปงานนี้งานนี้บ่เอาเด้ฮะ มึงมาตบเด้ตบเด้
พี่เนาะ
ฮ้อนเนาะ ฮ้อนนี่หลีเนี่ยโอ๊ย ฮ้อนแท้ ฮ้อนนะ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำกันเนาะ
บ่
ฮ้อน บ่ อุ้ย ตัวอย่างนี่อุ้ย ว่าไงแน่นี่ไตขาแล้วเนี่ยโอ้ยตัวอย่างนี่ตัวอย่างโม่ไตขาเนี่ยอุ้ย ไตมาสูงคัก
ไปหาหมอ
หาหมอบ่
นั่งก่อนวิธีเศร้าติ
โอ้ยเมื่อย เมื่อยเนาะเมื่อย เอา โอ้ไปใส่ล่ะ
เรื่องข่อย
เอา
กูเงืดหลายกูสูนหลายโอ๊ยมันเป็นแนวนี้มีผัวผัวก็บ่เฮ็ดการบ้านกูสะกิดมันเบิดขึ้นบ่ายกูจักหน่อยก็บ่บ่ายมันบ่เห็นน้ำกูเลยเลยล่ะ
จังสั้นเลยบ่
โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่
สุดนอนบ่ได้นอนมึงใส่ยัง
โอ๊ยบ่ใส่หยังเลยบ่เอาน้ำแน่น่ะ
อ่ะจังสั้นมึงถากูข้าวเดียว
เอามึงไปใส่ล่ะ เฮ้ย เสียจังได กูว่ากูก็งามเลยล่ะ เซ็กซี่งามอยู่ ก็บ่เอากูว่ะ เฮ้ยเงึดเงึดเงึด
อ่ะอีนี่
น้ำหยังนี่
น้ำศักดิ์สิทธิ์จากอาจารย์ ตอนมึงเฮ็ดอิหยังกับผัวมึงอะนะ มึงอมน้ำมันนี่เอาไว้ รับรองบ่มีผิดหวังเลยมึง
น้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
แมน
อมบ่อมจังซี่
เออ อมน้ำอีห่า
ก็อมน้ำเนี่ยแหม
เออ
อันแบบว่าแบบถ้ากูแบบว่ามันอยากซีห้องมันเสียวมันจังสิโอ๊ยเฮ็ดจังไดล่ะน้ำมันสิ
มึงก็อึบลงไปจังซี่นะ เฮ้ยว่าแล้วก็โทรหาผู้ชายก่อนกู
เอาอีนี่
ไปอมน้ำก่อนเด้อ
น้ำศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะซอยลุงเนี่ยเด้อเอาแบบว่าเบิดขึ้นเบิดวันเลยเด้อเจ้าค่ะสาธุ
โอ้ เป็นอย่างอยู่ล่ะ เป็นจังไดละมึงมาหากูแต่เช้าเลยอีนี่
ก็แบบว่า <laughs> น้ำมึงนั่นแหม่มันศักดิ์สิทธิ์อีหลี คือว่ากูก็แบบว่ามันเบิดแล้วเนาะขวดมันหน่อยจังสิล่ะ
เบิดแล้วติ
เบิดแล้วมีจักขวดนึงวะ
มึง อมเบิดมือเลยติ
สาวของมันเนี่ย
นี่กูสิเว้าให้ฟังเลยมันบ่แม่นน้ำศักดิ์สิทธิ์อีหยังดอกมันก็น้ำเปล่าซื่อๆล่ะ
มึงอย่ามาตั๋วกู เอาขอจักหน่อยบ่ได้ตี
น้ำเปล่านี่แหละ บ่แม่นน้ำอีหยังดอก อีนี่
คันว่าเป็นน้ำเปล่า และเฮ็ดหยังผัวกูมันเบิดมือเบิดขึ้น
มันเฮ็ดตับๆเลยบ่
ฝาบ้านจังสิล่ะ
โอ้ยกูสิบอกให้เด้อ
โอ้ย จังได
มันบ่แม่นน้ำอีหยังหรอกแต่ตอนมึงเฮ็ดอีหยังกับผัวมึงอะน่ะ มึงบ่มีปากไว้จมผัวมึงโอ้ยมึงอะจมผัวมึงหลายหูบ่อีนี่ผัวมึงก็บ่เฮ็ดการบ้าน
อีหลีบ่
อีปึก
กูจมผัวหลายบ่
โอ้ย ผัวกูบ่ได้เว้าหยังเลยเด้ จมอีหยังจมซุมือไผสิไปยากตึ๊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 กจังซั่น
ต่อไปว่าต้องอมแล้วเนาะน้ำศักดิ์สิทธิ์อมน้ำยังเผ็ด
บ่ อมน้ำอีหยังอีห่าเด้
มึงก็โหยอยู่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%เพราะเราใช้สารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลและใช้ซูคราโรสที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่